นี่คือเกียรติประวัติส่วนหนึ่งภายในระยะเวลาเพียง ห้า ปี นับแต่เริ่มต้นสถานภาพการเป็นอาจารย์ของรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์สอาด ริยะจันทร์ อาจารย์ประจำภาควิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีวัสดุคณะวิทยาศาสตร์ เจ้าของรางวัลอาจารย์ตัวอย่างรุ่นใหม่ของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นอกจากภารกิจการผลิตบัณฑิต ทั้งในระดับปริญญาตรี โทและเอก ซึ่งรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์สอาดมุ่งมั่นตั้งใจถ่ายทอดวิชาความรู้ ควบคู่กับการดูแลเอาใจใส่นักศึกษาอย่างเป็นกันเอง
เราก็จะมีการประชุมกลุ่มกันทุกสัปดาห์หรืออะไรเงี้ยก็จะหาข้อข้อเสียว่ามีปัญหาอะไรเราก็จะมาช่วยกันคิด เราไม่ควรทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ เราก็จะมาช่วยแลกเปลี่ยนกันระหว่างอาจารย์และนักศึกษาอะไรเงี้ยก็จะทำให้แก้ปัญหาที่ยากๆได้
อาจารย์เป็นคนที่ active ตลอดเวลา แล้วก็ ขยัน แล้วก็มีแบบช่วยเหลือเราตลอดเวลา ถ้าสมมติว่าเหมือนเราทำตรงไหนติดขัดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แกจะเป็นที่ปรึกษาที่ดีมาก มีอะไรให้อาจารย์ช่วยไหม ตรงนี้ก็เป็นจุดที่น่ารักมากสำหรับพวกเรา
เขายังอุทิศเวลาเพื่อพัฒนางานวิจัยอย่างไม่ลดละ ด้วยการแสวงหาแหล่งทุนวิจัยจากภายในและภายนอกมหาวิทยาลัย ทั้งทุนสกว สกอ วช จนถึงสวทช เป็นหัวหน้าโครงการวิจัยผู้มีผลงานตีพิมพ์ในวารสารระดับชาติและนานาชาติ ตลอดจนได้รับเชิญให้นำเสนอผลงานวิจัยในที่ประชุมวิชาการต่างๆอย่างต่อเนื่อง รวมทั้งแต่งหนังสือที่เกี่ยวเนื่องในสาขาวิชาที่สอน อาจารย์สะอาดมุ่งมั่นในงานสอนควบคู่กับงานวิจัย ด้วยความเชื่อว่า งานวิจัยที่ดีย่อมสัมพันธ์กับการแลกเปลี่ยนเรียนรู้อย่างสร้างสรรค์ในชั้นเรียน
เพราะงานวิจัยเนี่ยก็เหมือนก็เป็นการสอนเหมือนกัน การสอนเนี่ยมีสอนได้หลายอย่าง ทฤษฎี ทฤษฎีอาจจะได้มาจากงานวิจัยที่เราคิดขึ้นมาก็ได้ ก็จะถ้าเกิดเราทำงานวิจัยดีเนี่ยมันก็จะทำให้การสอนเราดีไปด้วย เพราะเราเคยผ่านประสบการณ์ตรงนั้นมาแล้ว
งานวิจัยส่วนใหญ่ของอาจารย์สะอาด เกี่ยวเนื่องกับการพัฒนายางธรรมชาติให้มีคุณสมบัติทนทานต่อโอโซน ย่อยสลายง่าย และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้น อันนำไปสู่การเพิ่มมูลค่ายาง และอาจทดแทนยางสังเคราะห์ได้ในอนาคต ที่โดดเด่นและได้รับการยอมรับในแวดวงวิชาการได้แก่ งานวิจัยเรื่องการศึกษาแบบจำลองพื้นฐาน การควบคุมการปลดปล่อยสารสกัดสะเดาโดยใช้พอลิเมอร์ชีวภาพ ซึ่งได้รับรางวัลจากสภาวิจัยแห่งชาติ
พวก paper หรืองานวิจัยเนี่ยเปรียบเสมือนเป็นเป็นคลังห้องสมุดของเรา ถ้าเกิดเรางานที่เราติดอยู่เนี่ยว่างานของคนอื่นเนี่ยเขาทำก้าวไปถึงไหนแล้วเขาแก้ปัญหาตรงนั้นหรือยังเพื่อให้ลดระยะเวลาในการทำงานวิจัยลงมา แล้วก็คือลดความซับซ้อนของงานงานวิจัยของคนอื่นด้วย แล้วก็จะทำให้งานเรามันยังมีจุดบกพร่องตรงไหนบ้าง แล้วเราควรที่จะแก้จุดบกพร่องนั้นยังไง
นอกจากภารกิจการสอนและการพัฒนางานวิจัยที่ทุ่มเทแล้ว รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์สะอาด ยังทำหน้าที่ในฐานะกรรมการสมาคมพอลิเมอร์แห่งประเทศไทย เป็นอาจารย์ที่ปรึกษาบัณฑิตอาสาของมหาวิทยาลัย เป็นอาจารย์พสวท เป็นผู้ควบคุมวิทยานิพนธ์ระดับบัณฑิตศึกษา และเป็นกรรมการสอบวิทยานิพนธ์ทั้งในและนอกมหาวิทยาลัย ตลอดจนได้รับเชิญให้พิจารณาวารสารระดับนานาชาติอย่างต่อเนื่อง
ในฐานะที่เป็นอาจารย์ก็คือก็ไม่คาดหวังว่าจะได้รับรางวัลอะไรหรืออะไรเงี้ย แต่ถ้าเกิดได้รับรางวัลนี่ก็เหมือนว่าเป็นกำลังใจ ก็จะทำให้เราสามารถทำงานทั้งด้านการสอนและการวิจัยเนี้ย ทำให้ดียิ่งขึ้นนะคะ
และนี่คือสิ่งที่ทำให้ รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์สะอาดริยจันทร์ เป็นผู้ที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ยกย่องให้เป็นอาจารย์ตัวอย่างรุ่นใหม่ ได้อย่างเต็มภาคภูมิ